ถ้าเรื่องนี้ก็ห้าปีครับ
ห้าปี
ห้าปีใช่ ก็ก็ก็ถ่ายทำกันเป็นช่วงๆนะครับช่วงๆแล้วก็ผมว่าหลักๆคงเว้นเพราะว่าโควิดด้วยแหละ
อืม
นะครับแต่ว่าแต่ว่าก็ ใช้คำว่าดูเหมือนจะนานแต่จริงๆแล้วก็ถือว่าเป็นโอกาสที่เรา เราได้เติมให้มันสมบูรณ์แบบมากขึ้น ตอนนี้เริ่มกลับมาละเริ่มกลับมาละผมผมว่าจังหวะที่พอทุกคนเริ่ม เริ่มปรับตัวนะครับกับ การดำรงชีวิตในรูปแบบใหม่เนี่ยผมคิดว่าการทำงานก็ดีการเตรียมตัวหรือว่าการการวางแผนอะไรเนี่ยมันก็จะจะคุ้นเคยมากขึ้น ก็ก็ค่อนข้างนะครับค่อนข้างน่าจะเป็นช่วงเดือนที่ผ่านมานี้แหละนะครับที่ที่จะค่อนข้างมีมีมีอะไรต้องทำเยอะพอสมควร ถ้าเป็นงานถ่ายยังครับ แต่ว่าเป็นงานแสดง เอ่อที่ออกมาเนี่ยก็จะมีเอ่อ The Lake บึงกาฬนี้นะครับแล้วก็จะมีเอ่อเอ่อ thirteen Life สิบสาม ชีวิตนะครับอันนั้นก็จะเป็นเอ่อภาพยนตร์ที่ออนทาง Prime Video นะครับก็สามารถรับชมได้แล้วก็เอ่ออีกเรื่องหนึ่งก็จะเป็นละคร ครับทาง พี พี ที วี เรื่องกักนักรักเสลย ทั้งหมดถ่ายช่วงก่อนโควิด อ๋อมีเรื่องเรื่อง thirteen Life ที่ถ่ายระหว่างโควิดแต่ไม่ได้ถ่ายที่นี่ไปถ่ายที่ออสเตรเลีย เพราะฉะนั้นคืออย่างกักนักรักซะเลย ถ่ายก่อนน่าจะสักสามปีแล้ว นะครับ บึงกาฬนี่ห้าปี จริงๆแล้วก็ไม่ได้หายไปถ้าไม่นับโควิดนะครับ ก็ก็เรียกว่าเรื่องงานแสดงก็ยัง ยังมีอย่างต่อเนื่องแหละแต่เพียงแต่ว่าจังหวะที่พอพอจะจะลอนช์งานจริงๆเนี่ยมันก็จะต้องขยับไปขยับมา ขยับไปขยับมายังไงก็ไม่รู้ออกมาเดือนเดียวกันหมด ใครไม่ติดใจอะ
เออ
<laughs> มันก็ถือว่าเป็นเกียรติประวัติมันถือเป็นเป็นประสบการณ์ที่ดีนะครับเพราะฉะนั้นคือมีโอกาสดีๆเข้ามาแน่นอนครับเราเราเราภูมิใจ
ค่ะ
มีบ้างครับมีบ้างมีบ้าง
อืม เล็งไว้ไหมคะ Say yes เลยไหมคะ
<laughs> เดี๋ยวก็ค่อยๆดูครับค่อยๆดู
อ่า
ครับส่วนใหญ่เป็นแพลตฟอร์ม
อ๋อ
มีครับมี โอ้ตอนนี้เต็มที่ฟิตครับ ที่ครับ
อยู่รอดปลอดภัยเนาะพี่เนาะ
ปลอดภัย
โควิดโควงโควิดอะไรอย่างนี้อ่ะ
ฮะ ก็ผมว่ามันก็เป็นเป็นสิ่งที่เราปกติแล้วครับไม่ได้รู้สึกต้องกลัวต้อง ระแวดระวังอะไรมากเพียงแต่ว่าก็ไม่ประมาท